ถือเป็นข่าวดีของนักลงทุนนะครับที่ธนาคารจีนนั้นจะกลับมาซื้อทองอีกครั้งหนึ่งหลังจากมีรายงานว่าในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั้นธนาคารกลางจีนหรือ พี บี โอ ซี นั้นไม่ได้มีการซื้อทองเพิ่มนะครับข้อมูลนี้เปิดเผยจากสำนักข่าวรอยเตอร์อ้างถึงความเห็นของนักวิเคราะห์ที่มองว่าธนาคารจีนซึ่งเป็นธนาคารกลางที่ซื้อทองคำรายใหญ่ที่สุดในโลกในปีนี้จะกลับเข้าสู่ตลาดอีกครั้งหลังจากราคาทองคำลดลงจากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมองว่าปัจจัยสนับสนุนพื้นฐานของทองคำนั้นยังแข็งแกร่ง ธนาคารจีนนั้นไม่ได้ซื้อทองคำนะครับในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้ราคาทองนั้นปรับตัวลดลงไปอย่างมากนะครับในช่วงปลายเดือนพฤษภาถึงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามตอนนี้สำนักข่าวต่างประเทศนั้นกลับมารายงานนะครับว่าจีนนั้นกำลังรอดูจังหวะที่จะเข้าซื้อทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยคาดว่า ระดับราคาที่จีนนั้นจะซื้อทองคำกลับเข้าสู่คลังสำรองนั้นอยู่ที่ระดับต่ำกว่า สองพันสองร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าราคาทองลงไปต่ำในระดับนี้นะครับธนาคารจีนนั้นจะกลับมาซื้อทองคำอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็เป็นสัญญาณว่าทองคำนั้นจะอาจจะปรับตัวลดลงไปไม่ได้มาก เพราะว่ามีแรงซื้อจากธนาคารกลางจีนอยู่นะครับด้านผลสำรวจจากธนาคารคลังด้านการเงินนะครับแล้วก็หน่วยวิเคราะห์ โอ เอ็ม เอฟ ไอ เอฟ นะครับเพราะว่าธนาคารกลางต่างๆมีแผนที่จะเพิ่มการถือครองทองคำนะครับในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า ประธานสมาคมค้าทองคำสิงคโปร์นะครับกล่าวว่าธนาคารกลางกำลังซื้อทองคำนะครับและจีนจะเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ต่อเนื่องทำให้ความเชื่อมั่นในตลาดทองนั้นมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีความขัดแย้งในภูมิรัฐศาสตร์นะครับระหว่างประเทศแล้วก็มีการเลือกตั้งในสหรัฐนะครับซึ่งทำให้มีความไม่แน่นอนนะครับแล้วก็ธนาคารกลางต่างๆนั้นก็ยังจะหันมาซื้อทองคำเข้าสู่คลังสำรองในประเทศอยู่ ราคาทองคำในตลาดโลกนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั้น Gold Future นะครับส่งมอบเดือนสิงหาคมราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดศูนย์สี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับหรือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ราคาทองในตลาดโลกที่จะส่งผลต่อราคาทองในประเทศนะครับจะต้องจับตาดูปัจจัยเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐหรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันพุธนะครับเราจะทราบผลในวันพฤหัสนั้นจะมีทิศทางทางใดครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับเพื่อจะรับทราบข่าวสารทองคำกันต่อเนื่องครับ